มาดูเจ้าตัวโต๊ะ table กันบ้างนะครับผมโต๊ะ table ตัวนี้จัดส่งให้ลูกค้าที่อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรีเนาะก็จะเป็น lift table PTS 800 ก็หมายความว่ารับน้ำหนัก capacity ตัวนี้อยู่ที่ 800 กิโลกรัม 1 คันนะครับผมความ กว้างยาวนะครับ ก็ง่ายๆเลยตัว lift table เนี่ยก็คือเป็นเหมือนตัวโต๊ะเลย มันก็เลยเรียกตัว table ก็ขนาดมันก็จะอยู่ที่ table size นะครับผมจะอยู่ที่ความยาวจะอยู่ที่เมตรยี่นะครับผมส่วนความกว้างก็อยู่ประมาณ 60 เซนก็คือ 610 มิลนะครับผมรับน้ำหนัก capacity ได้800 กิโลนะครับผม ยกสูงตัวนี้ได้ยกได้ถึงเมตรห้าเลย น้ำหนักตัวมันก็อยู่ที่ 142 กิโลกรัม ตัวนี้ได้ CE ด้วยนะ เพราะว่าโรงงานที่เราสั่งทำเนี่ยก็คือส่งไปขายที่พวกฝรั่งเศสในยุโรปอะไรพวกนี้ด้วยนะครับผม แต่ถ้า พวกเนี้ยคือ CE อ่ะมันคือมาตรฐานที่โรงงานไหนที่ส่งยุโรปต้องมี CE นะครับ มันก็คือยุโรป Certificate นี่แหละ ง่ายๆเลยนะครับ ก็ ยังไงถ้าลูกค้าต้องการดัดแปลงให้ มันกว้างกว่านี้สูงกว่านี้อะไรยังไงตัว table เนี่ยเราถนัดก็สามารถส่งไซส์สเปคพิเศษต่างหากอะไรมาได้นะครับ นอกเหนือจากตัวที่เรามีเนาะเพราะว่าไม่งั้นเราก็จะมีแต่ไซส์มาตรฐานที่สต็อกไว้ ส่วนแปลกๆ หรือจะเป็นลูกกลิ้งข้างบน หรือจะทำให้เลื่อนยากจะยังไงส่งมาครับ เดี๋ยวเราจัดการให้ MultiX จัดการให้ครับผม